สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ ก่อนหน้านี้ได้แจ้งแล้วนะว่าช่วงนี้อาจจะมีฟังแล้วเสียงเบาสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าไม่มีปัญหาทางด้านของการไม่สบาย มีปัญหาทางด้านเสียง เพราะฉะนั้นขออภัยด้วยจ้าในช่วงนี้ เดี๋ยวเราคงจะต้องมาติดตามข่าวทางด้านการเมืองกันสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มีการแจ้งข่าวของทางคุณตะวัน ว่าจะมีการจัดม็อบนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคาร์ม็อบก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันนิดนึง เมื่อวานนี้ทางคุณตะวันนะบอกว่าวันที่ 13 มกราคม ชวนจับตาการไต่สวนการเสียชีวิตของบุ้งเนติพร หรือบุ้งทะลุวังในเวลา 13:30 น.ณ ศาลธัญบุรี สามารถร่วมกิจกรรมคาราวานเพื่อนบุ้งมุ่งสู่บัลลังก์ศาล เยี่ยมเยือน 3 องค์กรเพื่อยื่นหนังสือเชิญชวนมาร่วมจับตาดูการไต่สวน การเสียชีวิตของบุ้งทะลุวัง ใครไม่มีรถก็สามารถมาร่วมได้ค่ะ จุดเริ่มต้นก็จะไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ 7:30 น. 8 นาฬิกาล้อหมุน สำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทย อันนี้ก็เพราะว่าเป็นรัฐบาล แล้วก็ลำดับต่อมาก็คือแพทยสภากระทรวงยุติธรรม ในเวลา 12 นาฬิกาไปที่ศาลธัญบุรี แล้วก็ 13:30 น.ร่วมจับตาดูการไต่สวนพร้อมกัน ติดแฮชแท็กว่า 13 มกราจับตาการไต่สวนคดีบุ้งเนติพร เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามองนะคะว่าการออกมาจัดคาร์ม็อบในครั้งนี้ของตะวัน จะทำให้นำไปสู่การถอนประกันตัวหรือไม่ อันนี้เราไม่ทราบนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแนวทางของศาลหรือว่าความยุติธรรมเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยในการจัดม็อบครั้งนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการปราศัยหรือว่าการจัดกิจกรรมก่อนหน้านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทราบอยู่นะคะว่าศาลไทยมักจะมีข้ออ้างหรือว่ากลุ่มคนที่ปกป้องสถาบันที่มีการจองกฐินทางตะวันก่อนหน้านี้เนาะในเรื่องของขบวนเสด็จอาจจะมีความหมั่นไส้แล้วก็อาจจะมีการแจ้งถอนประกันได้ ดังนั้นก็อาจจะลุกลามไปสู่การถอนประกัน การพยายามที่จะลากตะวันหรือว่าสายน้ำหรือว่ากลุ่มของทะลุวังนั้นเข้าไปในเรือนจำหรือไม่ อันนี้ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงด้วยเช่นกัน อยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ไข่แมวชีสนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณภาพทั้งหมดจากไข่แมวชีส ที่ได้ เอื้อเฟื้อในเรื่องของรูปภาพการร่วมกิจกรรมทั้งหมด กลุ่มเพื่อนบุ้งจัดคาราวานยื่นหนังสือถึงนายกแพทยสภา กระทรวงยุติธรรม จับตาคดีการไต่สวนการเสียชีวิตของบุ้งเนติพร ที่ศาลจังหวัดธัญบุรี โดยศาลอนุญาตให้เลื่อนการไต่สวน นัดพร้อมครั้งถัดไปในวันที่ 3 มีนาคม 2568 โดยในวันนี้วันที่ 3 มกราคม ในเวลา 9 นาฬิกากลุ่มเพื่อนบุ้งทั้งหมดนำโดยนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์หรือว่าตะวัน จัดกิจกรรมคาราวานเพื่อนบุ้งมุ่งสู่บัลลังก์ศาลเพื่อยื่นหนังสือชวน 3 หน่วยงาน อันได้แก่นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย แล้วก็แพทยสภา กระทรวงยุติธรรม ร่วมจับตาดูการไต่สวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร เสน่ห์สังคม หรือว่าบุ้ง ที่ศาลจังหวัดธัญบุรี ในเวลา 13:30 น.โดยคาราวานได้มีการตั้งขบวนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ต่อมาในเวลา 10:15 น.กลุ่มเพื่อนบุ้งได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี โดยมีนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เป็นตัวแทนรับหนังสือ นางสาวแพทองธารได้เปิดเผยว่าเนื่องจากในวันนี้เวลา 13:30 น.ที่ห้องพิจารณาคดีที่ 2 ณ ศาลจังหวัดธัญบุรี ณ ไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร เสน่ห์สังคม นักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกกล่าวหา ในคดีอาญาตามมาตรา 112 ได้อดอาหารในเรือนจำเพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม จนเสียชีวิตในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ภายใต้การดูแลของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พวกเราตัวแทนของกลุ่มเพื่อนบุ้งจึงมายื่นหนังสือฉบับนี้ เพื่อเชิญตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมสังเกตการไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร ในฐานะของพรรครัฐบาล ซึ่งมีหน้าที่สำคัญ ในการบริหารจัดการ โดยจะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง หากนายกรัฐมนตรีสามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากเราตระหนักดีว่า นายกรัฐมนตรี เล็งเห็นถึงปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 โดยนายกรัฐมนตรีเคยระบุว่าปัญหาของกฎหมายมาตรานี้เป็นการเปิดช่องโหว่ให้ใครสามารถฟ้องร้องก็ได้ ทำให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง และส่งผลให้มีคดีมาตรา 112 เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในช่วงระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการกล่าวต่อสาธารณะในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเปรียบเสมือนดั่งคำมั่นสัญญาต่อประชาชนว่า ทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล จะขอความเมตตาจากศาลแก่ผู้ต้องขังทางด้านการเมืองที่ติดคุกอยู่ทุกวันนี้ รวมถึงการกำหนดตัวบทกฎหมายว่าใครจะสามารถฟ้องร้องได้ หรือโทษสูงสุดอยู่ที่ตรงไหน เพราะนายกรัฐมนตรีมีความเห็นว่า กฎหมายอาญามาตรา 112 ถูกดึงเอามาเป็นเกมการเมือง โดยกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีความสุขกับปัญหาตรงนี้ กลุ่มเพื่อนบุ้งจึงขอเชิญนายกรัฐมนตรีหรือตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย เข้าร่วมสังเกตการไต่สวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร โดยจะถือเป็นก้าวสำคัญในการแสวงหาความจริงและยุติธรรม ซึ่งสามารถนำไปสู่การร่วมกันผลักดันการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อีกทั้งนำไปสู่การนำข้อมูลจากการพิจารณาคดีนี้ ไปเป็นกรณีศึกษาในการปรับปรุงถึงแนวทางการปฏิบัติของแพทย์ในเรือนจำ เพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลรักษาผู้ต้องขัง ไม่ให้มีใครจะต้องมาเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรเทาได้อีก แม้พรรคร่วมรัฐบาลจะมีจุดยืนที่แตกต่างกันออกไป แต่การรักษาไว้ซึ่งเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของประชาชนที่สูญเสีย หรือว่าได้รับผลกระทบจากความไม่เป็นธรรมของกระบวนการยุติธรรม เราหวังว่านายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยจะให้ความสำคัญกับคำเชิญเพื่อร่วมกันสร้างความยุติธรรมให้กับนางสาวเนติพร และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรม รวมถึงสร้างความยุติธรรมให้แก่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ผู้ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังทางด้านการเมืองทั้งหลาย ทางด้านของนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดได้กล่าวว่า พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการทุกช่องทางเท่าที่จะสามารถทำได้ อย่างตนเองนั้นเป็นสสจะมีกลไกสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการที่จะมีการพูดถึงกันในเรื่องนี้ รัฐบาลโดยนายกแพทองธารไม่ได้นิ่งนอนใจ เราจะส่งต่อเรื่องนี้ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องหลักๆ ก็คือกระทรวงยุติธรรม ที่มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกำกับดูแล ต่อมาในเวลา 11:20 น.คาราวานเพื่อนบุ้งได้มุ่งหน้าตรงไปที่แพทยสภา และเวลา 12:10 น.กลุ่มเพื่อนบุ้งได้เดินทางมาถึงกระทรวงยุติธรรม โดยมีนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รอรับหนังสือ จากนั้นคาราวานได้ไปสิ้นสุดที่ศาลจังหวัดธัญบุรี เพื่อติดตามรับฟังการไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร ต่อมาจากข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้ระบุว่าศาลจังหวัดธัญบุรีอนุญาตให้เลื่อนนัดไต่สวนการเสียชีวิตของเนติพรไปนัดพร้อม เพื่อกำหนดวันนัดไต่สวนอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 3 มีนาคม 2568 ในเวลา 9 นาฬิกาตามที่ทนายความได้แถลงขอเลื่อนนัด โดยญาติผู้เสียชีวิตได้ประสงค์ให้ทนายได้ตรวจสอบถึงความถูกต้องของพยานหลักฐาน และมีการซักถามพยานบุคคลของพนักงานอัยการผู้ร้อง และอีกทั้งผู้ร้องยังไม่ได้มีการส่งพยานหลักฐานตามบัญชีพยานที่ได้เคยยื่นเอาไว้ต่อศาล นอกจากนี้ญาติผู้เสียชีวิตยังติดใจขอให้ศาลได้ออกหมายเรียกภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ในวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และขอให้ศาลได้ออกหมายเรียกรายงานการตรวจสอบสมอง และปอดของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมด้วย นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังที่ยังคงไม่ถอดใจ ต้องการที่จะเดินหน้ามุ่งหน้าถามหาความยุติธรรม ทวงความยุติธรรมให้กับทางบุ้งทะลุวัง หรือนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม ผู้มีจุดยืนทางด้านประชาธิปไตยอย่างแน่วแน่ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ